สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำบะหมี่ไก่ตุ๋นกันนะครับ
กับข้าวครับกับข้าว
วัตถุดิบที่ผมมีนะครับก็จะเป็นเนื้อไก่น่องสะโพกนะครับ แล้วก็มีอกไก่ด้วยนะครับ ใครจะใส่ปีกไก่ ใส่เลือดไก่ ใส่เครื่องในไก่ด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็มีเส้นบะหมี่นะครับ1แพ็ค อันนี้ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ก็เส้นเหนียวนุ่มใช้ได้นะครับ ผมซื้อมาจากแมคโคร อันนี้เห็ดหอมแช่น้ำไว้จนนิ่มแล้วนะครับ ผักที่ใช้นะครับ ผมใช้ผักคะน้านะครับ เครื่องเทศที่ใช้นะครับ มีขิงแก่ กระเทียม รากผักชี พริกไทยดำนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีนะครับ ซอสหอยนางรม ซอสถั่วเหลืองฝาเขียว เกลือ น้ำตาลปี๊บ อันนี้ผมมีน้ำมันงาอยู่นะครับ ก็จะใส่น้ำมันงาด้วย ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ น้ำมันพืชนะครับ วัตถุดิบและเครื่องปรุงก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย นำรากผักชีและกระเทียมนะครับ มาบุบ เครื่องเทศนี่ใครสะดวกตำก็ไปตำก็ได้นะครับ ขิงก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆก็ได้นะครับ แล้วก็ทุบสักนิดนึง เพื่อให้กลิ่นและน้ำมันเขาออกมานะครับ หั่นชิ้นพอคำนะครับคะน้า แล้วเดี๋ยวเราจะไปลวก ครับ ตอนนี้เรามาลงมือตุ๋นไก่กันก่อนนะครับ เทน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องเทศที่เตรียมไว้นะครับ พริกไทยด้วยนะครับ น้ำตาลปี๊บครับ ซอสหอยนางรม ซอสถั่วเหลืองครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับว่าเราใช้ซีอิ๊วดำด้วย เกลือครับ เคี่ยวไปให้หอมก่อนนะครับ ด้วยไฟอ่อนๆ ใส่น้ำมันงาเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นผมจะใส่เนื้อไก่ลงไปเลย ใส่เห็ดหอมลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับ เติมน้ำให้พอท่วมเนื้อไก่นะครับ ตอนนี้เร่งไฟขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้เวลาเคี่ยวไปประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ระหว่างที่ตุ๋นไก่อยู่นะครับ เราก็มาลวกผักคะน้าเลยนะครับ ในน้ำก็จะใส่เกลือนิดนึงนะครับ จ้า ก็ลวกไม่ต้องสุกมากนะครับ นำผักที่ลวกนะครับ มาล้างด้วยน้ำเย็นนะครับ ผักจะได้ยังกรอบอยู่ ตอนนี้เรามาเตรียมเส้นบะหมี่เพื่อลวกกันนะครับ อันนี้ผมจะลวกจนหมดนะครับ จะได้ไม่ต้องลวกบ่อยๆ เส้นบะหมี่มันเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ เราก็ มา คลี่ออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะนำเส้นบะหมี่ไปล้างน้ำเปล่าอีกทีนะครับ เพื่อ ล้างเอาแป้งออก ล้างเอาแป้งขาวๆออกนะครับ เพื่อที่เวลาลวกเส้นจะได้ไม่แหยะนะครับ ทีนี้ก็เอาเส้นบะหมี่มาลวกในน้ำเดือดได้เลยนะครับ สังเกตให้เส้นดูใสๆนะครับ นั่นก็คือใช้ได้แล้ว นำเส้นบะหมี่มาล้างน้ำเปล่าอีกทีนะครับ นำเส้นบะหมี่นะครับมาคลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับ ใครยังไม่รู้วิธีทำกระเทียมเจียวนะครับ ก็ไปดูในคลิปบะหมี่หมูย่างได้นะครับ ปกติที่ร้านนะครับ เขาก็จะ ลวกทีละชามใช่ไหมครับ แต่ว่าเราทำกินที่บ้านเนี่ย ก็จะได้ไม่ต้องเปลืองแก๊สนะครับ ก็จะลวกไว้ครั้งเดียวเลย เพียงแต่ว่าเราต้องเอามาคลุกกับ น้ำมันกระเทียมเจียวไว้แบบนี้เพื่อที่จะเส้นจะได้ไม่อืดแล้วก็ไม่ติดกันนะครับ ตอนนี้บะหมี่ไก่ตุ๋นของเราก็ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ เราก็มาตักเสิร์ฟกันได้เลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้บะหมี่ไก่ตุ๋นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาประมาณนี้
อืม น้ำลายอร่อยเลย ทำครั้งแรกใช่ไหม อืมอร่อยเลย
ลองไก่
อืม อร่อยเลยแหละ ชิมไป อืม น้ำซุปเข้าถึงเนื้อไก่ นี่อร่อยเลยอร่อยเลยพี่วะ อร่อยเลยอร่อยเลย อร่อยเลย อืม อืม ดี
ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะอ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ